วันนี้ผมเหมือนเดินทางไกลนะฟัง YouTube ที่อาจารย์บัณฑิต อึ้งรังสีท่านพูดนะฮะแล้วก็คุณเนสตะ ได้เดินมาก็มาถึง เอ่อ เบ็ดคันหนึ่งนะที่ มันติด ตัวเงินตัวทองนะครับ ตอนนี้มันหายไปไหนแล้วไม่รู้เนี่ย เมื่อกี้มันยังดิ้นอยู่เลยนะ ไม่รู้หลุดไปยังนะ เดี๋ยวลองไปใกล้ๆดู เดี๋ยวผมจะลอง ยกคันเบ็ดดูนะว่ามันยังอยู่ป่ะ อ่ายังอยู่นะเนี่ยนี่ นี่ ตัวเงินตัวทอง ฮะ เนี่ย มันก็อย่างว่าเนาะ เขาเขาคงไม่ได้เอามันไปหรอกเนี่ย ตอนนี้มันมากิน กินเหยื่อที่เขาอยากให้ปลามากินเนี่ยนะ แล้วก็ไม่รู้ว่าเบ็ดเป็นของใครเนี่ย นะครับ ก็ ก็ไม่